สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดต ห้องครัว ครัวบ้านๆครัวบ้านๆคืองานของเรานะครับ ก็ปูกระเบื้อง เหลือแต่ขอบนะครับ เหลือแต่ขอบรอเก็บขอบ รอเก็บขอบแล้วก็ในห้อง ในห้องตู้ซิงค์เนาะ ครับ แขวนตู้ลอย ตู้แขวนแล้วก็ตีระแนง เป็นระดับต่อไปนะครับ ขอบก็เหลืออีกไม่กี่แผ่นครับ ประมาณยี่สิบ สิบยี่สิบแผ่นเนาะ สำหรับ ที่วางเตาอังโลก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอยาแนวเหมือนกันนะครับ ก็ กระเบื้องเหลือๆเศษๆแล้วก็จับใส่จับใส่เนาะ พอตั้งเตาไฟเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงมันก็ จะเคลอะเหมือนเดิม นะครับเนาะ เวลานี้ก็หา ตัววาง ไว้สำหรับเอาขี้เถ้า ไอ้พวก กล่องพลาสติกเนาะ เอาไว้สำหรับรองขี้เถ้ามันก็ดีอย่างนะครับ แต่เจ้าของบ้าน ครัวบอกว่าอุ้ย มันสวยไม่กล้าตั้งเตาไฟอีกแล้วโอ้จะออกไปก่อข้างนอกอีกแล้ว นะครับ ไม่เป็นไรเนาะครับเนาะ มื้ออื่นก็อาจสิแล้ว กระเบื้องแล้วยาแนวแล้วนะครับเนาะ ก็ คอยเฮ็ดคอยทำไป ตามประสาคน บ่มีเวียกเนาะครับเนาะ ทำไปอะไรที่พอจะ ได้ตังเราก็ทำเนาะครับเนาะ โอเคครับผมมื้ออื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้รักมาอุ้มชู นะครับ สวัสดีครับผม